โอ้ตายละนุ้ยไม่ได้ทำนะคะนะถ้าเกิดเวลาจะทำก็ต้องให้หมอเป็นคนทำนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ค่ะนุ้ยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยค่ะจนแบบอ๋อแล้วก็ใช่คือช่วงนี้ดัดฟันถ้าเกิดใครติดตาม Instagram ก็จะรู้ว่าดัดเป็นแบบ Invisalign อยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าไม่ใช่อะไรเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสวยนะคะเกี่ยวข้องกับว่าเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นคุณหมอบอกว่าฟันล้มค่ะ
ก็เลยได้แบบหน้าเรียวขึ้นจมูกเด้ง
ก็เลยต้องดัด
ใช่ เพราะว่าเวลาเวลาดัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกินอะไรลำบากมันก็จะขี้ขี้เกียจกินประกอบกับว่าจริงๆตัวเราเองก็เหมือนกับว่าคือเวลาเวลาเวลาเขาจัดเนี่ยเขาก็จะจัดเหมือนกับเรียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ก็พยายามไปถามคุณหมออยู่เหมือนกันแต่อาจจะด้วยว่าเออน้ำหนักลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นปะ
ทั้งเต้นด้วยทั้งเอ่อจำกัดเกี่ยวกับเอ่ออาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะต้องลดให้สามีเราดูว่าเธอลดน้ำหนักได้ <laughs> ค่ะลงนะคะลงนะคะลงนะคะแล้วเขาก็ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณห้าโลแล้วใช่ใช่แล้วก็เขาก็ยังจะต้องพยายามต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ปอนลงไหมคะ พี่ปอนลงไหม มีเงินอัดฉีดให้ไหมคะ
แม่คุณแม่เคยให้โลละล้านนะคะ ยังลดไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเรทไหนไปสู้เรทของคุณแม่ปอนนะคะก็เลยคิดว่าเออใช้เรื่องสุขภาพละกันว่าเอาล่ะถ้าเกิดอยากอยู่กับลูกนานๆอยากวิ่งไล่ตามลูกให้ทันก็ ไป ดูแลสุขภาพ
จะได้ไม่เป็นเบาหวาน
จะได้ไม่เป็นเบาใช่เอาจริงๆคือมางานในวันนี้เนี่ยเหมาะกับนุ้ยมากเพราะว่าเป็นผู้ดูแลไม่ให้สามีเนี่ยก้าวขาข้ามเส้นไปแล้วเป็นเบาหวานเพราะว่าคือครอบครัวปอนเขามีประวัติทางพันธุกรรมว่ามีโอกาสที่จะเป็นคราวนี้ด้วยความที่พฤติกรรมของเขาแล้วก็ปัจจัยทุกอย่างที่วันนี้ทางทางอาจารย์เนี่ยได้มาบอกเนี่ยค่ะว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะเป็นเบาหวานปอนก็เป็นทั้งหมดเลย
มีอยู่ในนั้น
นะ
ติ๊กทุกข้อ
ไม่ว่าเออไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมพฤติกรรมนะคะ ทุกอย่างก็คือใช่เพราะฉะนั้นนุ้ยก็เลยรู้สึกว่างานนี้เหมาะมากแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยก็คือพยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่ก้าวข้ามเส้นแบ่งตรงนั้นไปว่าเป็นผู้ผู้ป่วยเบาหวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามแบบช่วยกันอยู่เรื่องสุขภาพอืม
ไปติดตามได้ในเพจขายของไหมทำอะไร
ร้อยเรื่องโรคเบาหวาน
ร้อยเรื่องอะไรนะ
ร้อยเรื่อง
รอยเรื่องโรคเบาหวานห้าสี่สามสองสามารถไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เพจรอยเรื่องโรคเบาหวานนะคะก็จะเป็นเอ่อวันนี้อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าเวลาที่เราจะหาข้อมูลอะไรเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องได้รับความรู้อย่างถูกต้อง เป็นความรู้ที่ที่ถูกต้องและชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาแหล่งข้อมูลที่ที่ปลอดภัยเอาไว้ในการติดตามนั่นเองค่ะ
แล้วหนึ่งเรื่องโรงเรียนน้ำท่วมยังไงคะอัปเดตหน่อย
น้ำท่วมอ่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ริมแม่น้ำ
น้ำมันขึ้นมากโอ้
เหมือนบางปะกงค่ะน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนง <laughs> ก็คงเลื่อนเลื่อนกระล่อนนะคะก็คือเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะคะก็ตาม น้ำทะเลหนุนคือก่อนหน้านั้นก็คือขึ้นไปแล้วนะคะที่ปอนบอกว่าข้อเท้าแต่ว่าขึ้นถึงเข่า นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือพื้นหอประชุมที่ปูก็ได้ลอยขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ ลงมาแล้วแล้วล่าสุดคือเมื่อน่าจะประมาณวันสองวันที่ผ่านมาน้ำทะเลหนุนอีกรอบที่ที่ท่วมกันนะคะ ก็ได้เอ่อขึ้นมาอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือว่าตอนนี้ก็คือทางโรงเรียนก็คือรอให้ เอาให้เต็มที่
อืม
นะคะใช่แล้วก็ซ่อมทีเดียว
ความเสียหายเยอะไหมคะ
ก็ความเสียหายก็ก็พอสมควรค่ะพอสมควรแล้วก็นุ้ยว่าทั้งความเอ่ออันเนี้ยเราก็ต้องมีการเหมือนกับอ่ะซ่อมแซมแล้วก็ต้องมาคิดแผนกันว่าจะทำยังไงในปีต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนไหนน่าหนักสุดหอประชุมไหมหรือว่า
หอประชุมค่ะหอประชุมหนักสุดเลยค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ริมแม่น้ำด้วยเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยติดริมแม่น้ำพอน้ำท่วมปุ๊บแม่น้ำกับพื้นโรงเรียนก็คือเป็นผืนเดียวกันค่ะก็เลยตรงนั้น
อันนี้ครั้งแรกเลยไหมคะ
อะไรครั้งแรกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนเนี่ยคือถมขึ้นมาเนี่ยให้สูงระดับเท่า
ท่วมครั้งแรก
น้ำท่วมปีห้าสี่
อืม
แล้วแสดงว่าปีนี้ท่วมมากกว่าปีห้าสี่อีกใช่ค่ะ
จริงๆเราก็เตรียมแผนแบบป้องกันอะไรต่างๆไว้แล้วก็ไม่คิดว่าจะ
ไว้แล้วล่องนงล่องน้ำทางระบายทุกอย่างถมขึ้นมาแล้วแต่ว่าก็ยังก็ยังก็ยังท่วมใช่
แต่โรงเรียนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดค่ะเอ่อพอดีว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมเอ่อตอนที่เอ่อเหมือนกับทั้งประเทศเนี่ยประกาศว่าให้เปิดหนึ่งพฤศจิกาแต่ก็จะขึ้นอยู่กับท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดนั้นๆจะเห็นชอบอย่างไรเผอิญว่าหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยท่านผู้ว่ายังไม่ให้เปิดแต่ว่าจะอนุญาตให้เปิดวันที่พรุ่งนี้ละค่ะสิบห้าพฤศจิกา
แล้วตอนนี้เปิดได้
ใช่
เราไม่ได้
ไหมคะเปิดไม่ได้
เปิดได้เพราะว่าเอ่อท่วมไม่มาถึงอาคารเรียนค่ะอยู่แค่ตรงหอประชุมแล้วเราก็จัดการณบริเวณนั้นได้ใช
ก็คือไม่ต้องใช้พื้นไม่ใช่ต้องไม่ต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นด้วย
่ ใช่ ใช่ก็คือไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นก็ยังอยู่อาคารเรียนได้อย่างปลอดภัยยังมีพื้นที่อื่นๆให้ให้เด็กนักเรียนยังเรียนได้ใช่
น้องๆจะต้องมาเรียนแล้วเป็นไงคะเราเตรียมอะไรต่างๆไว้ยังไงบ้างคะ
อุ๊ยโอ้โหเอาจริงๆนะคะเราเตรียมไว้ต้อนรับเด็กนักเรียนไว้อยู่แล้วเลยเวลคัมมาก ทั้งคุณครูทุกคนฉีดวัคซีนพนักงานทุกคนฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ในห้องเนี่ยก็จะมีเครื่องฆ่าเชื้ออยู่แล้วทุกห้องแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะก็จะต้องมีการเหมือนกับตรวจ เอ ที เค นะคะเราจะให้ตรวจอาทิตย์ละสองครั้งก็คือวันอาทิตย์ก่อนมาเรียนแล้วก็วันอังคารตรวจทั้งต้นสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์ค่ะแล้วก็เอ่อ
ผู้ปกครองที่มาส่ ส่งต้อง
ผู้ปกครองที่มาส่งก็จะมีการแบบว่าส่งอย่างเดียวไม่มีการมารออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็มีการบอกประวัติการเดินทางประมาณเนี้ยค่ะใช่
เช็คข้อมูลละเอียด
ใช่เราก็จะมีการคัดกรองผ่านแอปพลิเคชันของเรามีอยู่แล้ว
แอบมีห่วงอะไรไหมคะในการแบบเปิดเรียนกันครั้ง
นุ้ย นุ้ยค่อนข้างมั่นใจกับโรงเรียนนุ้ยมากๆเลยนะเพราะว่าหนึ่งโชคดีที่ผู้ปกครองนุ้ยน่ารักไม่มีใครหรอกอยากเป็น
อืม
ทุกคนน่ะอยากให้ลูกได้มาเรียนที่โรงเรียนเพราะว่าการมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคือเด็กก็ได้เต็มๆจริงๆนะคะทุกคนก็เลยมีความพยายามในการที่จะดูแลครอบครัวตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองโรงเรียนก็เป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่เราก็คัดกรองทุกอย่างเอ่อพนักงานทุกคนคุณครูทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่ว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดเกิดขึ้นหรือมีใครป่วยเป็นโควิดเกิดขึ้นระหว่างที่เราเปิดการเรียนการสอนแต่ว่าดูแล้วมาตรการทุกอย่างคือกันทุกสิ่งอย่างเลยค่ะค่อนข้างมั่นใจมากๆ
ค่ะค่ะพี่ตุ้ยคะขออีกเรื่องหนึ่ง
จะมีมันมีข่าวหนึ่งปะ
ค่ะ
มีข่าวหนึ่งแม่
อีกเรื่องนึงมันเหมือนแบบมีเพจหนึ่งให้แบบคำใบ้ออกมาว่าเป็นพิธีกรที่ทำงานเป็นนักแสดง
ดาราชื่อซ้ำ
ข่าวก่อนหน้านี้
ด้วย
อ๋อ
ทำงานแทรกแซงทีมงานรายการ
เคยเห็นข่าวไหม เปลี่ยนพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคน
คนก็โยงว่าเป็นพี่หนุ้ย
คนตีความว่าเป็นนุ้ย
อ๋อ
อยากชี้แจงอะไรไหมคะ
แทรกแซงก็ไม่น่าจะชี้แจงเพราะว่าไม่น่าใช่นุ้ยแล้วก็คิดว่าเวลาการทำงานของ ผู้ใหญ่ในการตัดสินใจอะไรก็ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ เอ่อในส่วนของพิธีกรที่จะมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยคิดว่าไม่ไม่น่าจะต้องชี้แจงอะไรในประเด็นนี้
จริงๆได้เห็นข่าวนี้มาบ้างไหม
เออมีคือจริงๆมีคนเคยบอกแต่บอกว่ามันไม่ใช่นุ้ยนะ
อืม
ใช่บอกว่าเออมีข่าวอย่างเงี้ยออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเออเขาก็ทายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่นุ้ยก็ก็เพิ่งเพิ่งมาได้ยินตรงนี้ว่าอ๋อมีคนทายเป็นนุ้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็โดยส่วนตัวนุ้ยว่าอยู่วงการมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นนุ้ยที่จะทำให้มันเกิดขึ้น
จริงๆกลัวคนเข้าใจผิดไหมคะเพราะว่ามีพอมีบางคนใบ้ว่าเป็นเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ ไม่ไม่เป็นไรอะค่ะมันมันก็คือถ้าเขาอยากจะอยากจะคิดว่าเป็นเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของของแต่ละคนเนาะแต่ความเป็นจริงเป็นยังไงเท่านั้นมากกว่าเพราะว่านุ้ยคงไม่สามารถที่จะให้อธิบายให้ใครแบบเข้าใจเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมไม่แน่ว่าเราพูดไปเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แค่ว่าไม่เป็นไร
อืมแต่เรื่องการเรื่องการทำงานอะไรต่างๆเราก็ชัดเจนดูแล
อืมผ่าน ใช่เราเราชัดเจนมามาตลอดนะตั้งแต่อยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอ่อเขาเรียกว่าตั้งใจทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใช่
คิดว่ากระทบกับชื่อเสียงอะไรของเราบ้าง
ไม่นะเพราะว่า ตัวนุ้ยนุ้ยว่าคือคุณผู้ชมเองก็ที่ติดตามนุ้ยเนาะที่รู้จักตัวนุ้ยเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าว่าเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วเราก็ไม่ได้มีประวัติที่จะแบบว่าเอ่อทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตามตามแบบเบสิกเลยก็คือว่าเอ๊ะ ทำไมผู้บริหารต้องเชื่อ เชื่อเชื่อคนคนนั้นก่อน เออ ถ้าเกิดแบบ เออจะต้องเชื่อทุกคนอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้หรือเปล่า
อืมกับทางทีมงานเบื้องหลังพี่นุ้ยมีความสนิทสนมกัน
อืม ก็โดยปกติก็คือพูดคุยกันปกตินะคะ ไม่นุ้ยอะไม่มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้ว ใช่ใช่
ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ไม่น่า จะยังไงอ่ะรู้จะไปทำอะไรให้ใคร เขาจะเชื่อนุ้ยเหรอ
ไม่ได้มี power ถึงขั้นแบบสั่งเปลี่ยนใครได้
โอ้โห
สั่งไปแนะนำคนนั้นคนนี้เอาคนนี้ออกคนนั้นเข้า
แม่ถ้ามี power อย่างนั้นแล้วแล้วก็ ฉันจะทำในหลาย ๆ สิ่งเลย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะนุ้ยว่าไม่น่าไม่น่าเกี่ยวกัน เป็นแบบผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยเหรอ ตายละ อยากมีจังเลยอ่ะ เออทำไงดีอ่ะ ไม่มีเนาะ ไม่เอาเนาะ ไม่เอาค่ะ ไม่มีค่ะ
แม่ เวทีนางสาวไทยจะกลับมาแล้วยังไงคะอยากให้พูดถึงหน่อยค่ะเวทีนางสาวไทย
โอ้ โห ทางเราขอบคุณสำหรับคำถาม ถามคำถามนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็จริงๆนุ้ยก็ภูมิใจนะคะ เพราะโดยส่วนตัวเองเนี่ย นุ้ยก็ภูมิใจในการรับตำแหน่งนางสาวไทย แล้วก็ภูมิใจทุกๆ ครั้งที่ที่เวทีการประกวดเนี่ยได้มีการคัดเลือกสาวงามที่เป็นตัวแทน
ค่ะ
นะคะของของหญิงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจแน่นอนที่ว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เอาใจช่วยแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปีนี้มีบทบาทอะไรพิเศษไหมคะมีแบบว่ามีการติดต่อมาบ้างหรือยัง
ยังนะคะ ยังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดติดต่อมานุ้ยเองก็ยินดีพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้ว ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะที่นี่พูดถึงนางงามแล้ว ที่นิลินไม่เชื่อว่าเราเป็นนางงามอะคะ
หลานหลานไม่เชื่อ
ทำไมอะคะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นดาว TikTok มากกว่าแม่ยังไง
มงกุฎก็ไม่ยืนยันไม่ได้หรอ
ตอนเนี้ยเจอนิลินน่ะ นิลินยังบอกว่าอานุ้ยอานุ้ยมาถ่าย TikTok กันอยู่เลยอะ ไม่ต้องนิลินหรอกลูกยังบอกเลยบอกว่ามงกุฎเนี้ยได้มาจากมิส TikTok ใช่ไหมอ่ะ เออ ลูกยังคิดอย่างนั้นอยู่เลยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความคิดของลูกได้ด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่า เออแล้วดาแล้วพี่แม่เคยเรียบร้อยนะอะไรอย่างเงี้ย
แม่เคยมีตำแหน่ง
แม่เคยมีตำแหน่งนะอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วพอแบบวันนั้นที่โพสต์ให้นิลินดูไปแล้วพอเจอหลังจากนั้นหลานว่ายังไงบ้าง
ก็นิลินก็บอกว่า อ่ะเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
อ่า
เชื่อแล้วว่าความสวยน่าจะแยกแยกกัน <laughs> ความสวยน่าจะแยกกับความขำ
เออ
<laughs> เออ ก็คือเขาก็บอกว่าอ๋ออานุ้ยเป็นคนตลก
อืม
อ่า ประมาณนี้
เออ
ใช
ตอนแรก่ที่หลานบอกว่าตลกแบบเป็นนางงามตรงไหนอะตกใจไหม
เออ ก็แบบ คุณพระ อืม โอเคละ
เออ
เราท่าทางน่าจะใช่จริง ๆ แหละ เราก็ต้องยอมรับตรงนั้น
เสียงนิลินคือโปรเจกต์แบบตรงไหน
ตรงไหนอ่ะแล้วแบบไม่รู้ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ย คือแบบ
ไม่เชื่อเบอร์แรง
ไม่เชื่อเบอร์แรงแล้วก็ เออเราก็เข้าใจหลานได้ว่าจริง จริงดั่งคำที่หลานพูดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องไปงัดมา
ใช่เราก็เลยต้องงัดหลักฐานเวลาเราทำอะไรเราต้องมีหลักฐานมา
เออ
แสดงชี้ชัดจ้ะ
ซึ่งไม่ได้เอามาใส่นานหรือยังตั้งแต่พอนิรินเอามาพูด
ไม่หูก็น่าจะสิบกว่าปีเลยค่ะ
เออได้เอามาใส่อีกครั้งพอนิริน
ใช่ได้เอามาใส่อีกครั้งให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกครั้งเพราะนิรินเลยเพราะปกติก็แบบเราหาโอกาสที่จะใส่แบบไม่ได้ไงใช่ไหมเราก็เอาล่ะเราต้องยืนยันมีหลักฐานเพราะพูดลอยๆอ่ะถ้าพูดไปหลานไม่เชื่อแน่นอนถูกไหมเพราะภาพที่ประจักษ์กับประวัติที่ได้เจอ หลานก็คงแบบว่า ใช่เหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบมีการยืนยันด้วยหลักฐานหลานก็เชื่อใช่อืม
ตอนนี้ก็มีแบบคนเล่น TikTok ไปด้วยแล้ว เป็นรีรีน
ใช่ทุกครั้งเมื่อวานเจอนิรินยังบอกอานุ้ยมามาเพลงอะไรดี
อืม
นี่
แล้วต้องมีการนัดกันก่อนไหมคะแต่ละวีคทำการบ้านมา
ต้องมีว่าถ้าเกิดเราจะได้เจอกันเราจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าซ้อมว่าเราจะเต้นเพลงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ชวนลูกสาวมาเข้าวงการด้วยยังคะ
ลูกสาวบอกว่าลูกสาวได้แต่นั่งขำกับคลิปของแม่ ระดาบอกว่าระดาชอบคลิปตลกของแม่อะอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
แต่ไม่ได้มาสายตลก
ไม่เอาระดาบอกว่าระดาเขินยังเขินอยู่ใช่
อ๋อ
แม้ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นางงามคิดไงกับ Real Size Beauty ค่ะแม่
นุ้ยภูมิใจมาก นุ้ยพูดจริงๆเพราะว่าเออ เขา คือน้องเขามีความแบบ มั่นใจแล้วนุ้ยรู้สึกว่าการที่ Real Size Beauty เนี่ยมันออกมาคือความสวยเนี่ยสวย ใครล่ะจะบอกว่าอันนี้สวยมากอันนี้สวยน้อยหรืออะไรที่คือความสวยที่บอกว่าเป็นความสวยแบบ ทุกอย่างจบอยู่ในคำว่าสวยอะไรเงี้ยนุ้ยว่าความสวยมันมีมิติหลายอย่าง ที่เราสามารถที่จะสวยได้ในแบบฉบับของตัวเองแล้วนุ้ยก็ชอบที่น้องเขาเขาสร้างเทรนด์นี้ น้องแอนชิลีสร้างเทรนด์เนี้ยให้เกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีแบบความสวยเหมือนแบบเราไม่รูปร่างเราหรือหรือ ดี เอ็น เอ เราไม่สามารถที่จะแบบเป็นแบบคนคนนี้ได้อะแต่เราก็สวยได้แล้วนุ้ยชอบตรงที่สวยจากภายใน สวยจากความคิดตรงเนี้ยมันเป็นความสวยที่ยั่งยืนกว่าอืม
เอามงไปค่ะ
โอเค